วันจันทร์นะครับ รายการชีวรักษ์ก็มีโอกาสได้ต้อนรับคุณหมอท่านหนึ่งที่ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพร เรื่องของความงาม และรวมถึงสารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายตัวทีเดียวนะครับ ท่านเคยเขียนหนังสือเรื่อง รับกำจัดโรค หรือกินน้อยอยู่นานโอ้ฟังดูแล้วเนี่ยหลายท่านบอกมันสวนทางกับชีวิตฉันเหลือเกินนะครับทำไมอ่ะกินน้อยจะได้อยู่นานๆได้ยังไง กินเยอะๆสิร่างกายจะได้แข็งแรงไม่รู้แหละครับ แต่ท่านเองอยู่ในรายการของเราในวันนี้แล้วนะครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณหมอนิพันธ์พงศ์พานิชครับ หมอต้นครับ สวัสดีครับ หมอต้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เออก่อนก่อนเข้าเรื่องเบาหวานนะคุณหมอ
โอ้โห
ครับ
กินน้อยอยู่นาน
กินน้อยอยู่นานจริงเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าเขาคือความรู้ของเราตอนนี้คือกินเยอะๆบำรุงเยอะๆเนี่ย
ครับ
หลายๆอย่าง
มันจะได้แข็งแรงไหมอะฮะ
สารอาหาร
โอ้โห อย่างมะอย่างนั้นก็ไม่มีการคำว่าคุมแคลอรี่แล้วล่ะครับ
อ๋
อ๋อ
คนเราบริโภคอาหารนะครับ
อ
เกินวันละ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเป็นส่วนเกินหมดแล้ว
อืม
ถ้าเป็นส่วนเกินส่วนเกินนะครับ
สะสม
สะสมอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เราเกินทุกวันไม่มีโอกาสเมื่อไหร่ที่จะหยิบของสะสมมาใช้สักที
โอ
อื้ ม
สะสมแล้วก็สะสมอีก
ครับ
การสะสมนะครับ เป็นการใช้ทรัพยากรในร่างกายที่เปลืองมากๆ
อ่า
เอาแป้งที่ส่วนเกินเนี่ยที่ไม่ได้ใช้
อืม
ครับ
เราร่างกายจะไปสะสมเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราสูญเสียทรัพยากรในการเปลี่ยนแป้งให้เป็นไขมัน เปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล เปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันแทนที่จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงาน
ครับ
แต่เราต้องเสียพลังงานมาเปลี่ยนให้เป็นไขมันอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ
อ
นะคืรับ
ืม
ม
เสร็จแล้วของสะสมที่เอาไว้ไว้มากๆนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ามากเกินไป
ครับ
ถ้าเป็นไขมันนะครับ
ครับ
ไปบล็อกครับ เส้นเลือด เส้นน้ำเหลืองนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วนะครับ นอกจากจะไปบล็อกไม่ให้เลือดให้น้ำเหลืองวิ่งได้ดีแล้ว
ครับ
ก็ยังเป็นเซลล์ทุกอย่างต้องใช้พลังงาน
ครับ
อืม
เซลล์ไขมันแม้แต่จะเป็นเซลล์ให้พลังงานเองก็เถอะ แต่ว่าอยู่เฉยๆเนี่ยเขาตาย
ครับ
ค่ะ
เขาต้องดูดสารอาหารของเรา
อืม
ครับ
ดูดทุกอย่างของเราเข้าไป ถึงจะแม้เป็นจำนวนน้อย
อืม
แต่ก็คือดูด
ครับ
ยิ่ง
ค่ะ
อืม
ไขมันเยอะๆก็ยิ่งดูดมาก แทนที่นะครับ ร่างกายเราจะใช้ทรัพยากรส่วนนี้นะครับ ไปเลี้ยงร่างกายส่วนอื่นๆ
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้ ต้องเอาไปเลี้ยงไขมันที่ที่ชาติไหนก็ไม่ได้ใช้อะ
อ๋อ
นั่นน่ะสิ ผมผมเห็นมาเยอะนะฮะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีแล้วเนี่ยพอเริ่มมีแล้วเนี่ยมันจะเริ่มสะสมหนาขึ้น
ครับ
มันไม่ใช่หดลงใช่ไหม
หนาขึ้น
ครับ
มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
น้อยคนนักที่จะทำได้นะ
ไม่มีเวลาเอาไปใช้สักทีไขมันสะสม
นั่นน่ะสิมันจะเอา
ๆค่ะ
คือสะสมตลอดที่
ไปใช้ได้ทางไหนบ้างคุณหมอ
เอาเอาไว้ใช้ในสมมุติว่าวันหนึ่งเราใช้พลังงานนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่พอดีเป๊ะนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราทานอาหารเข้าไป หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่พอดีก็คือเบ็ดเสร็จลบการหักลบเจ้า
เจ้ากัน
แต่วันไหนก็ตามนะครับ เราเกิด
กินหนักหน่อย
ฟิต มากๆนะครับ
อ๋อฟิตมาก
อ่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายมากหรือว่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ทำงานหนัก
หรือว่าอยู่ๆมันทำงานหนักซึ่งนานๆปีจะมีสักหนหนึ่ง
อ่า
ครับ
วันนั้นใช้ไปจาก หนึ่งพันสองร้อย ปกติกลายเป็น สองพัน
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่านะครับ เรายังทานอาหารเท่าเดิม หนึ่งพันสามร้อยคราวนี้แหละครับ
ครับ
เราเรียกใช้ เจ็ดร้อย แล้ว
โอ้มาแล้วนะฮะ
อ๋อได้ใช้ไปหน่อยนะ
อ่าได้ใช้แล้วได้ใช้เจ็ดร้อยแต่ขอโทษครับ
ครับ
เรามีเป็นแสนเลย <laughs>
นั่นน่ะสิถ้า
แล้วแล้วแล้วเราจะเพิ่ม
ไม่น่ามันถึงไม่ไปสักที
ถ้า
เราจะเพิ่มทุกวัน
ถ้าผมจะเปรียบเทียบได้ไหมหมอต้นมันมันเปรียบเทียบกันได้ให้เห็นภาพนิดนึงได้ไหมฮะว่า
ครับ
ค่ะ
อย่าง หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่เนี่ย
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับไขมันเนี่ยมันจะเท่ากับไขมันสักกี่กรัม
ขนาด
ไขมันหนึ่งกรัมนะครับให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นสิบแล้วกันเพราะฉะนั้นหนึ่งพัน
อ่า
ก็คือไขมันแค่ร้อยกรัมแค่นั้นเอง
ไขมันร้อยกรัม
ไข
ร้อย
แต่
มันร้อยกรัม
กรัม
น้ำหนักที่อยู่ในเราเนี่ยบวกไขมันไปแล้วบางทีหลายกิโลกรัมโอ้
เอาไม่ออก
ตายแล้วแล้วจะเอาออกไปยังไงหมดเลยเนี่ยฮะ
ครับผม เอาก็ต้อง burn ครับจริงๆการ burn เอาลอกเรื่องนิดนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญไขมันครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าสามสิบนาทีแรกนะครับ
ครับ
เป็นสามสิบนาทีแห่งความว่างเปล่า
และ
เวลาเราออก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
กำลัง
คือเหนื่อยก็จริง
ก็คือ ในเลือดเรามีน้ำตาลมีพลังงานมีทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่ยังไม่นับรวมถึงของสะสมเลือดน้ำตาลอะไรทำนองนี้นะครับจะใช้ได้ระยะเวลาสามสิบนาที
ครับ
ขึ้นไปแล้ว
อือฮึ
จะวิ่งก็วิ่งสามสิบนาทีแรกเนี่ยยังไม่ได้แตะต้องอะไรที่สะสมอยู่เลย
โอ
อ
เอาที่เรามีไห
้
ืม
ลเวียนอยู่ในตัวนี่แหละ
จริงๆจริงๆอันนี้
ปกติ
เอามาเผาก่อน
หลักการนี้พอรู้เพราะว่าพวกถ้าหากว่าเข้ายิมเข้าฟิตเนสเนี่ย
เขาก็บอกอยู่
ครับ
เขาจะทราบว่ามันต้องวิ่งเกิน
ให้วิ่งเกินไป สี่สิบ
สามสิบนาทีแรกเนี่ย
ยี่สิบห้าสามสิบนาที
สี่สิบ สี่
ฟรี
เออ
สิบห้า
นาทีที่สามสิบเอ็ดเราก็จะได้หนึ่งนาทีของการเอาของสะสมมาใช้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนาทีที่สามสิบสองเราก็จะออกกำลังกายได้แค่
ฟังแล้วดูเหนื่อยเหนื่อย
สองนาที
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามีสามสิบนาทีวันนี้กรุณากัดฟันต่ออีกสามสิบนาทีเถอะ
มันไอส่วนที่ได้มันอยู่ข้างหลังหลังนี่เออ
มันอยู่ข้างหลังครับมันอยู่ต่อที่คือนาทีที่สามสิบเอ็ดเป็น้นาทีที่เริ่มได้นะครับบาง
โอ
โอ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะ
คนออกสิบห้านาทีพอแล้ว
สู้กับพลังของใจตัวเองด้วย
ครับ
อ่า
นะฮะสู้กับพลังของกายตัวเองด้วยโอ้โห
แต่มันต้องค่อยๆฝึกไป
หลายอย่าง
มันจะได้เพิ่มความทนทานได้นานอีกนานอีกเรื่อยๆ
ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราก็เล่นตลกครับ
ครับ
เวลาเราฝึกเล่นคนเดียวเนี่ยร่างกายเราทนทานจริง
<laughs> ยังไงคะ
ครับ
นะครับเลือดพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างไขมันในสะสมในเลือดมันก็มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
พอร่างกายเราเริ่มรู้เนี่ยเอาไอ้นี่เดี๋ยวมันต้องเล่นนาน
อ่าฮะ
อ๋อ
เตรียมพลังงานให้ก่อนเลย
เอา
มาดันรู้ดีอีก
ครับครับรู้รู้เพราะเดี๋ยวนี้สามสิบนาทีอ้าวนาทีที่สามสิบเอ็ดไม่มีสะสมแล้วร่างกายเตรียมไว้ให้ในเลือดแล้วสะสมยังไม่ได้กระดิก
โอ้จากอะไร จากที่เราเราหิวอะไรเงี้ยนะฮะ
เรียนรู้
อ่าเราทานก่อนกินบ่อยขึ้นแล้วร่างกาย
เรากินบ่อยขึ้น
preserve ไว้ครับ
โอ
แทนที่จะเอาไป้สะสมไว้ไม่สะสมอ่ะเก็บไว้ในเลือดก่อนเดี๋ยวมันต้องใช้เดี๋ยวมันต้องใช้ร่างกายเราเครื่องจักรมหัศจรรย์
เรื่องนี้ เรื่องนี้ต้องขยาย
ครับ
<laughs> ของหมอต้นฮะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
เรื่องนี้ต้องขยายนะฮะ
ยินดี ครับ
โอ
น่าสน้ใจ
เออร่างกายเราตลกจริง
มัน
เฮ้ย
แต่ว่าเขาเป็นกลไกการอยู่รอดของมนุษย์ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ขอค่ะ
นะครับเขาก็พยายามเตรียมตัวเตรียมตัวเบรกไว้เอ้าวันนี้ก็คือนักกีฬาถ้าเกิดเรารู้จากคำว่าอ่อนซ้อม
ๆครับ ครับ
ถ้านักกีฬาซ้อมทุกวัน
ครับ
เวลาเล่นมันจะไม่เหนื่อยเพราะ
อ่า
ค่ะ
ร่างกายเตรียมเอาไว้เต็มที่แต่เมื่อไหร่
ครับ
อ๋อ
ก็ตามที่อ่อนซ้อมโอ้พอเลยสามสิบนาทีพลังงานเตรียมหมด
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
แล้วอะ
อย่างนี้นี่เอง
เอาเป็นว่าบทสรุปบทสรุปเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ขยายนะครับคุณผู้ชมมันมีรายละเอียดเยอะ
ครับ เยอะมากครับ
บทสรุป กินน้อยช่วยได้
กินน้อยช่วยได้ครับกินน้อยอยู่นานเพราะกินน้อยแล้วเราจะไม่มีของสะสมมาก
ครับ
เมื่อไม่มีของสะสมมากร่างกายไม่ต้องเสียทรัพยากรในการเรียบเรียงของที่ไปสะสม
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่เป็นกังวลของสะสมก็คือจะต้องดึงพลังงานมาใช้ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ว มันจะเป็นของเสียเวลาที่มันไม่ได้ใช้
อืม
บางทีไม่ได้ใช้นานมาก ตายซากคาที่อยู่ในที่สะสม
เออ
กลายเป็นของเสียที่ไม่มีวันได้ร่างกายขจัดออก
<chuckles> ได้ออกไป
ครับ
ถึงเวลานะครับ วันใดวันหนึ่งเกิดกลายพันธุ์ขึ้นมา
อ
เป็นอะไร
จากเซลล์
ืม
ได้บ้างคะ
ดีๆ กลายเป็นเซลล์ไม่ดีเซลล์มะเร็ง
นี่แหละ
มีผลทันที
ทันทีเลยครับ
ชัดเจนเลย
แห
ครับผม
นะครับ อ่ะ
ม
หมอต้นกินอาหารเจไหมครับ
ช่วงนี้
ผมกิน general ครับ
กินเจได้แล้ว
General คือทั่วไป
<laughs> ผมกินทั่วไปนะครับ
ทุกอย่าง
กินทั่วไป คือไม่เลือกไม่เลือก
ไม่ผมไม่เลือกครับ
คือรับประทานได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
การกินเจเนี่ยบอกได้เลยว่าถูกตั้งขึ้นออกมาด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราเลือกหนทางละเว้นชีวิตสัตว์
ใช่
ครับ
เราถึงทานพืชอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่เจตนาอันบริสุทธิ์นี้ครับปัจจุบันถูกแปลเป็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์
ค่ะ
เราจะเห็นว่า
หลาย ๆอย่าง
เฮ้ย อาหารเจทำไมมันมีกุ้งวะ
ต้องมี
ทำไมมันมีหมูทำไม
กลิ่น เคี้ยวแล้ว
เออเออ
มันมีต้องมีเนื้อ
สัมผัส เหมือน
อืม
เฮ้ยคุณลืม
จัง
ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าทำไมคุณต้องกินเจ
ครับ
นะครับ คุณจะละเว้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมบอก เอ้า ขอโทษครับ ผมเอาผักมาทำเป็น เอ้ย ผมเอาเนื้อหมูมาทำเป็นผักเนี่ย
อ่าฮะ
ผมก็ได้บุญไหม
เออ
เออ แล้วคุณเอาแป้งเอาอะไรมาทำเป็น
อืม
เป็น
เลียนแบบ
เนื้อสัตว์ คุณกินคุณได้บุญไหม ใจคุณอยู่ที่ไหน
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็เวลาสิ่งที่บิดเบือนนะครับ เจตนารมณ์อันนี้เอง
ครับ
ค่ะ
คุณอยู่ๆทุกเนื้อสัตว์ครับ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ปลอมทำมาจากแป้งหมดเลย
ครับ
แป้งล้วน
อื
แป้งเพียวๆ
ม
แป้งนวดแล้วก็นวดอีก
ๆที่เขาบอกว่ามันเป็นโปรตีนมาจากถั่วอย่างเงี้ย
มัน base ด้วยแป้งครับ
คุณหมอคะ
base on แป้งครับไม่งั้นไม่มี
มันยังไงก็ต้องมีแป้งด้วยอยู่ดี
คือถั่วมันไม่มันไม่อยู่ตัวใช่มัน
ตัวจับ มันร่วนหมดเลย
ใช่
นะครับคุณต้อง
เหมือนขนมที่ ที่เป็นขนมถั่วล้วนๆเนี่ย
ไม่ได้
มัน
มัน
ครับ
จับแล้วยุ่ยๆๆ
ไม่เกาะกัน
แต่ถ้าผสมแป้งเข้าไปมันมันอยู่
มันจะมีตัวหนืดอยู่
ใช่
ใช่ครับ เขาเรียกว่าตัวเขาเรียกตัวประสาน
อืม
ครับ
นะครับเสร็จแล้วไอ้หมี่กึงที่ยิ่งกัดยิ่งอร่อยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผ่านการนวดเป็นสิบสิบร้อยร้อยหน
อืม
ไอ้แป้งขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
นวดลงมาเหลือเส้นขนาดนี้
อ๋อ
คิดดูว่าแป้งมัน
มันอัดเข้าไป
โอ้ยมันแน่นมาก
โอ้โฮ
ยิ่งกัดแล้วเด้งดึงเหมือนลูกชิ้นปลาเนี่ย
เออ
อ๋
ครับ
โอ้ยเขานวดแล้วนวดอีกนวดนวด
อ
โอ
นวด
้
แล้วแป้งมัน concentrate มากๆนะครับ
ครับ
เข้มข้นมาก
ทานหมี่กึงอันนั้นคำเดียว เท่ากับทานข้าวสวยไปจานนึงอะ
ว้าว
โอ้
โอ้โหแล้วคุณทานคำเดียวไม่ได้อิ่มครับ
ครับ
ไม่อิ่มใช่ค่ะ
มันไม่อิ่ม
ครับ
มันต้องให้อยู่ท้อง
คือ คือเจตนาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เข้าใจอย่างที่หมอต้นบอกนะครับคือหลายที่ก็เอาใจผู้
ครับ
ดัดแปลงเยอะ
บริโภค ก็ไปทำมาเป็นสเต็กบางชิ้นเนี่ย บางทีผม ผมไปร้านอาหารบางร้านนะฮะ ผมก็ชอบกินอาหารมังสวิรัติอาหารเจ
ครับ
พอไปถึง โอ้ อะไรเนี่ย เมนูสเต็กเนื้อ
เจ แต่เจ
นิวซีแลนด์ แต่เจนะ
เจ
ครับ
ผมก็สงสัย
นะ
ผมก็ยังถามอยู่ว่า ตกลงอันนี้มันเป็นเนื้อจริงๆ หรือว่าเป็น เป็นอะไร เพราะว่าพอมาถึงเนี่ย
น่ะนั่นแหละ
ผม ผมมองไม่ออกเลยว่า ตกลงอันนี้มันเป็นผักหรือว่ามันเป็นอะไร
หน้าตามันดูเหมือนมากใช่ไหมคะ
ครับ
มันเหมือนมากฮะและรสชาติ
นั่นสิครับ
ขอโทษนะฮะ
กลิ่น
รสชาตินี่ไม่แตกต่างฮะ
กลิ่นมาด้วย
มันจะมันจะมีอยู่นิดเดียวเองที่รู้สึก
แล้วผมก็ถามหน่อยนึง
โอ้
แล้วคุณจะทานเจทำไมอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิครับ
ก็น่าน่ะสิ
ผม
<laughs> ถ้ามันเป็นอย่างนี้ คุณทานผักเพื่อคุณล้างจิตใจทำจิตใจให้สงบทำจิตใจว่าคุณจะไม่เบียดเบียน
ครับ
เป็นบุญ
เห็นเป็นผักๆอย่างนี้แหละครับ
นั่นน่ะสิ
เออ
ทานให้แบบ เขาคิดมาอย่างนี้เพื่อเป็นเจคุณก็ทานเป็นผักไปเถอะ ยิ่งทานผักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งได้อะไรมากมายอย่างที่บอกไปในเบรกแรกใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
โอ้โห เราเคลียร์ของที่สะสมในร่างกายเป็นปี
ครับ
นะครับ ใช้ไฟเบอร์จากผักล้วนๆเลยเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
เคลียร์ออกนะครับ อาหารเจที่ต้องห้ามมากๆเลยคือข้าวสวยข้าวขัดขาว
ครับ
อืม
ถ้าทานเข้าไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ หน้าเจทีไรคนไข้เบาหวานของผม จากที่เคยคุมน้ำตาลได้
โอ้
เออ
นะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้คุมได้มาทั้งปีพอเข้า
ครับ
พอเจอฤดูกาลเจ
เจปุ๊บ กระโดดไปเป็นร้อยเลยครับ จากร้อยกว่าขึ้นสองร้อยกว่าเลย
โอ้
ทะลุ
อัตโนมัติครับ ทุกปีครับ
โอ้
เป็นอย่างงี้กันทุกคนเลยเหรอคะ?
เพราะว่าแป้งครับ
แป้ง
นะครับ
อ๋อ
ที่อยู่ในข้าว
แป้งที่อยู่ อยู่ในข้าวเนี่ยไม่เท่าไหร่อยู่ในกับข้าว
ในกับข้าวด้วยไอ้ตัวแปลก
นะครับ
ๆ ทั้งหลาย
แล้วน้ำมันพืชครับ
ครับ
สองอย่างที่อันตรายคือแป้งที่อัดมาเพื่อเลียนแบบเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ
แป้งน้ำมัน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้อันตรายที่สุดตัวที่สองที่อันตรายลงมาคือน้ำมันพืช
อือฮึ อื้อฮือ
น้ำมันพืชใส่กันเยอะทีเดียวล่ะ
น้ำมันพืช โอ้โห อย่างที่บอกไขมันหนึ่งกรัม
ทั้งผัดผัก อะไรอย่างงี้นะ
ได้เก้ากิโลแคลอรี่
โอ้โฮ
มันแผลบ
อาหารเจบางมื้อนะครับ คุณทานมื้อเดียวคุณได้พลังงานทั้งวันเลย พันสอง
โอ้
ๆอ๋อ
ร้อยกิโลแคลอรี่อยู่ในอาหารเรียบ้ร้อย
โอ แต่ไม่หมดนะเขาต้องเก็บไว้ด้วย
แล้วมันเป็นอย่างงี้ด้วยนะคือทานเจแล้วมันไม่ค่อยอยู่ท้องอะ
ซื้ออาหารเจ
มัน บางคนเขาก็จะทานตุน ๆ ไว้จะได้มีแรง ไม่งั้นกินเจแล้วมันไม่มีแรง ต้องกินให้เยอะขึ้นไปอีก
ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดอีกต่างหากนะครับอาหารเจเนื่องจากมีแป้งเยอะปกติเราจะทานหลากหลายใช่ไหมครับ
ค่ะ
มื้อหนึ่งมีผักมีโปรตีนมีแป้ง
ค่ะ เนื้อสัตว์
ครับ
นะครับ
อืม
อ่าพวกผักเนี่ยไม่มีพลังงานอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ มีแป้งกับโปรตีน
โปรตีน
แป้งปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะใช้พลังงานจากแป้งขึ้นมาก่อน
ครับ
อืม
นะครับ เพราะพลังงานจากแป้งเนี่ยให้ได้ง่ายกว่า
ครับ
พอพลังงานจากแป้งมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
สมมุติว่าเราได้พลังงานจากแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ
จบเรียบร้อยคราวนี้โปรตีนเริ่มย่อยแล้ว
อะฮะ
จากหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เหลือเป็นหน้าที่ของโปรตีนที่จะให้พลังงานกับร่างกาย
ค่ะ
แต่นะครับในอาหารเจแป้งล้วนๆนะครับ
อืม
แป้งเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายแล้ว
ครับ
ย่อยง่าย
อือฮึ
แล้วเป็นแป้งที่ไม่มีกากใยใดๆเลย
ครับ
นะครับเราทานเจเราต้องทานข้าวที่เป็นพวกข้าวกล้องธัญพืช
อืม ซ้อมมือ
ครับ
เสามือหรือข้าวอะไรก็ตามที่มันมีเยื่อบางๆหรือถั่วทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
ที่ยังมีเยื่ออยู่อย่างถั่วเขียวเนี่ยเราไม่ต้อง
อะฮะ ครับ
มีเปลือกมีเยื่อ
แกะเยื่อออกมีเปลือกมีเยื่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือฟิลเตอร์หรือตัวกรองอ่าน้ำตาลอย่างดีที่สุดเท่าที่เท่าที่ธรรมชาติจะมีให้มนุษย์
อืม อะฮะ
นะครับ
อ๋อ
เวลาเราทานพวกอาหารเหล่านี้เข้าไปถั่วที่มีเปลือก
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
เวลาร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลซึ่งย่อยแล้วว่าดูดไม่ได้ไอ้เปลือกนี้มันคั่น
ครับ อา
กัน
คือมันไป อ๋
อ่าบล็อกเฮ้ย
ไว้ให้บัง
อไปป้อง
มัน
ให้
ป้องกันไว้
มันบล็อกแทนที่จะดูดเสร็จภายในเวลาครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ครับ
ฉันบังอยู่
สามชั่วโมงโดนบัง <laughs> กว่าจะ
อ๋อ
แล้วก็ไปแล้ว
ดูดหมดดูดหมดดูดหมดนะครับพลังงานก็จะเข้าสู่ร่างกายได้แบบคล้ายๆทีละเล็กทีละน้อยแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับคุณทานพวก
ครับ ข้าวขาวนอืม
เนื้อสัตว์ข้าวขาวเนื้อสัตว์ปลอมที่ทำจากแป้งอัดอัดอัด
ครับ
เนื้อสัตว์ปลอมอา
อัดวามานะครับ
ไม่มีอะไรมาป้องกันมันไว้เลย <chuckles>
มันดูด
ไป
มันดูดน้ำตาล
โอ้โฮ
ล้วนๆเลย
ได้ทีเดียวพรวดทีนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับพอ
ครับ
ค่ะ
ดูดน้ำตาลทีเดียวพรวดเนี่ยกระแสน้ำตาลในเลือดมันสูง
ค่ะ
อยู่ๆมันสูงปี๊ดขึ้นมา
อืม
อินซูลินครับตับอ่อนเดือดร้อนเลยครับเอาให้
อืม อะฮะ
มาแล้ว
กูเป็นเบาหวานอยู่วะ ซัดน้ำตาลมาขนาดนี้
โอ้โ
ทำยังไง
<laughs>
ฮ
ล่ะ
ทำยังไงล่ะเนี่ยก็ก็เทเต็มที่ครับ แบบว่าคนขาเดี้ยงให้วิ่งอ่ะ อินซูลินคนตับอ่อนในคนที่เป็นเบาหวานเขาแย่อยู่แล้ว
ก็เหนื่อยอยู่แล้ว
อือฮึ
กว่าจะผลิตออกมาอินซูลินได้ทีละจิ๊ดทีละจิ๊ดนี่มันเหนื่อยมาก
ครับ
คราวนี้คุณโหลดน้ำตาลเข้าไปอยู่ๆมันขึ้นมหาศาลนะครับโอ้โหฉีดไปตับอ่อนเกือบพัง
เออ เจองานหนักขึ้นมาเลย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นหลังเจนะครับประมาณ
ครับ
สองสาม เดือนกว่าตับ
ครับ
ฟื้นฟ
อ่อนจะฟื้นูฟู
หมอต้นครับน่า
โอ้ตาย
มันเหนื่อยมาก
สนใจมากๆ
ตาย
แล้ววันนี้คนที่รับประทานอาหารเจอยู่ เรามาเลือกรับประทานอาหารเจที่ถูกต้อง
ค่ะ
วิธีการรับประทานที่ถูกต้องเป็นอย่างไร
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะครับน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
พักสักครู่ครับ
เบาหวานอย่างเดียวเกือบเกือบสองหมื่นรายครับ
โอ้โฮ
โอ้โห เยอะมากเลย
ส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ครับคุณหมอ
อายุตอนนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นเด็กลงเด็กลงครับเมื่อก่อน
เออ
อ๋อเป็นเร็วขึ้นสูงอายุ
คนจะเป็นเบาหวานนี่ สูงอายุ ห้าสิบหกสิบ ถึงค่อยเป็น
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยี่สิบกว่านี่เริ่มแสดงอาการแล้วครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้โห
เขาบอกว่า
อาหารอย่างเดียวเลยครับ
การกินเลย
อาหารอย่าง
อาหารอย่างเดียวเลยครับ
อวัยวะของร่างกายเราเนี่ย
ทุก
ส่วนหลักๆ เคยได้ยินมาเขาบอกว่าตับเนี่ย
ตับอ่อน
ตับอ่อนเนี่ยมีผลโดยตรง
ครับผม
เพราะว่าตับอ่อนผลิตอินซูลิน
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆแล้วอาหารเนี่ยมาหนักกว่า
อาหารนี่แหละครับ
ไม่ใช่ความพร่องของตับอย่างเดียว
คือเอาอย่างง่ายๆสมมุติว่าเรามีแขนที่แข็งแรงมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
เราสามารถยกอะไรก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีอะไรให้เรายกทุกวันทุกวันโดยไม่ให้เราพักเลย
เออ
อืม
แข็งแรงขนาดไหนก็ไป
ก็เพลียได้เหมือนกัน
เออ
ตับอ่อนของเรานะครับ
ครับ
ถูกออกแบบมาให้อยู่กับร่างกายประมาณร้อยปี
อือฮึ
สามารถผลิตอินซูลินได้ร้อยปี
ครับ
ค่ะ
แต่ร่างกายเราลืมคำนวณว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเรากินอาหารที่กว่าจะให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีสัก ห้าหก ครั้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้วันละ
อ๋อ
ห้าหก ครั้งที่ตับอ่อนต้องหลั่งอิ
โอ้โห
โอ้โฮ
นซูลิน
ไม่ใช่ว่าทุกวันแต่วันวันละห้าหกครั้งเลยเหรอคะ
ทุกมื้อที่ทานทุกน้ำอัดลมทุกชาเขียวที่ดูดตับอ่อนเริ่มหลั่งหมดจากแต่เดิมไม่เคยหลั่งไม่ต้องหลั่งเลยอย่างที่ผมบอกเราทานธัญพืชอย่างเราทานข้าวโพดไปฝักหนึ่งเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ ครับ
ค่ะ
ทราบไหมครับตับอ่อนแทบไม่ต้องหลั่งเลยเพราะว่าข้าวโพดเนี่ย
สบายสบาย
มันมีอย่างที่บอกมีฟิลเตอร์มีกากเยอะ
ครับ
มีกาก
อะฮะ
กว่าจะดูดหมดเนี่ยผ่านกากผ่านอะไรเนี่ยใช้ระบบควบคุม
ใย
เขาเรียกว่า regulator น้ำตาลของร่างกายอย่างเดียวยังไม่ต้องพึ่งอินซูลินเลยเดี๋ยวร่างกายมันก็
ครับ อา
อ๋อ
เอาน้ำตาลไปจัดสรรของมันเสร็จตับอ่อนอยู่เฉยๆนอนสบายๆ
ๆครับ โอ้
โอเคเลยอะ
จนกว่าจะวันหนึ่งเราไปโอ้ยเจออ้อยท่อนขนาดนี้กินไว้กินกินอ้อยหมดเลยน้ำตาลโหลดเข้าไปเยอะอะตับอ่อนเพิ่งจะตื่นขึ้นมาทำงานคือตื่นขึ้นมาทำงานมันเฟรชชี่ยัง
อ้อย
อา
ค่ะ
ไม่เคยทำอะไรเดือนนี้ยังไม่ทำงานเลยตับอ่อนเจออ้อยแค่นี้โอ้ยกวาดน้ำตาลเรียบ
ครับ สบาย
สบาย
หมูอ่ะเดี๋ยวนานๆทีไปเจอเค้กสักก้อนหนึ่งเอากินเค้กไปตับอ่อนเอาตื่นขึ้นมาทำงานเอาสบายแต่วันนี้ครับตื่นเช้าขึ้นมาขนมปัง
เออ โอ้ ครับ
ตับอ่อนทำงานแน่นอน
เออ มา
อะฮะ
เจอขนมปังเข้าไป
แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนเที่ยงก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โฮ
เส้นทั้งนั้นเลยครับ
แป้งเส้นใน
อะฮะ
เอาตับอ่อนทับเอา
แป้ง
ตื่นมาทำครับตอนเย็นครับ full course ครับ ข้าวจานขนาดนี้สอง
บุฟเฟ่ว่าไป
โอ้โฮบางคนกินข้าวเยอะด้วย
ตับอ่อนทำอีกแล้วครับ บางคนนะครับนี่คือสามมื้อสามมื้อหลักที่ตับอ่อนต้องทำงาน
ครับ
ค่ะ
บางทีตอนมื้อ
ระหว่างมื้อ
บ่ายๆ มีไอติม
เออเออเออ
อะฮะ
นะครับมีอาหารว่าง
เออ
ซึ่งก็ตับอ่อนทำงานอีก
ครับ
ทั้งนั้น
อาหารว่างทุกชนิด ตับอ่อนทำงานหมดเค้กไอติม
โอ้โฮ อะฮะ
ทุกอย่างนะครับพอเสร็จแล้วกลางคืนก่อนนอนครับ
ครับ
บางทีซดขนมหวานนี่ตับอ่อนก็เริ่มทำอีก
เออ
อ๋อ
วันหนึ่งทำห้าทีจากแต่เดิมโบราณโบราณปู่ย่าตายายตับอ่อนเดือนหนึ่งมันบางทีทำงานสามครั้ง
ครับ
อืม
สูงสุดทำงานสามครั้งต่อเดือนกับวันละห้าครั้ง
อื ม ครับ
วันละห้าครั้งสะปีเอ่อเดือนหนึ่งทำร้อยห้าสิบครั้ง
ครับ
คือมากกว่าเป็นร้อยหลายสิบ
โอ้
อ
เท่า แล้วตับอ่
<chuckles>
ืม
อนจะอยู่ได้ยังไง ธรรมชาติไม่ได้คำนวณมาว่าตับอ่อนมันจะต้องทำเยอะขนาดนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้คำนวณมาก่อนเลย
คือ คือเรา เรา เราจะนึกถึงว่า โอ้ มันทำงานเยอะ ๆ เนี่ย มันจะแข็งแรงสิ
ไม่ใช่
มันต้องมี
เออ เหมือน
แล้วให้
เวลาพักผ่อน
กล้าม
เขาพักด้วย
กล้ามเนื้อเรายังต้องพักเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
นักกีฬายังไงมี
เราก็ล้าได้
วันเล่นมีวันพักครับ ต้องพัก
ครับ
ค่ะ
พักนี่สำคัญเท่ากับเท่ากับการวอร์มการเล่นการฝึกแล้วมันต้องพักเพื่อ
ใช่ ครับ
อืม
ฟื้นฟูครับ
อย่าง อย่างนักกีฬาเนี่ย ผม ผมคลุกคลีกับพวกเล่นกล้าม
ครับ
เขาบอกว่าวันหนึ่งต้องพักวันหนึ่งนะ
ถูกต้องครับ
คือออกกำลังกายวันหนึ่งกล้ามเนื้อส่วนไหน
วันเว้นวัน
อีกวันหนึ่งต้องพัก คุณเล่นต่อเนื่องไม่ได้นะครับ
สลับกันไป
โทรมครับเพราะว่า
โทรมเลยนะครับ
เวลาเล่นอะไรออกกำลังกายมากๆนะครับ กล้ามเนื้อจะถูกทำลาย
ครับ
เพื่อสร้างใหม่ให้มันดีกว่าเดิมแข็งแรงกว่าเดิมมากกว่าเดิมแต่ถ้าเล่นแล้วไม่ให้เวลาเขาสร้าง
ครับ อืม ครับ
แล้ววันเล่นอีกมีแต่สูญเสียลงเรื่อยๆ
อ
โอ้โฮ
ฝ่อลงเรื่อยๆครับ
ืม
แต่หดหู่เหลือเกิน พอ พอคุณหมอพูดมาอย่างงี้นึกถึงคือผมภาพเจนตามากสำหรับชีวิตผมนะ
ค่ะ
ครับ
เด็กเล็ก ๆ เนี่ยบางทีแล้ว
ครับผม
แม่ก็เห็นว่า อา ลูกอยากกิน
ครับ
น้ำอัดลมเนี่ยนะ ก็ซื้อให้ลูกกิน
ตับอ่อนทำงานเลย
อ่ะ
จัดให้
เป็นรางวัล
เดินไปห้าง
ครับ
มีขนมนะครับ
กินไหมลูก
เต็มหมดหอมฉุยเลย อะ กินไหมลูก ซื้อให้ลูกกินอีก
ครับผม
โดนอีก
อืม
นะ
มันมัน
และยังไม่รวมจังก์ฟูดที่มีไขมันมากมาย
อื้อฟาส
สะดวกไง
นะครับของทอด
ต์ฟู้ดนี่แหละครับ
ของอะไรต่าง ๆ
โอ้โห
โอ้ถึงว่าไง
โอ้โฮ ฉะนั้นเด็กเด็กรุ่นนี้ถึงรับไปเยอะ
เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นตับอ่อนเขาถูกทำลาย ถูกใช้งานเยอะตั้งแต่เล็ก
ครับ
ค่ะ
ตับอ่อนยังมีโอกาสเติบโตเป็นตับอ่อนที่สมบูรณ์เลยครับ
ค่ะ
อะฮะ
โดนอัดอินซูลินให้หลั่งทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นดูเด็กง่ายๆครับ
ืม
สมัยนี้เด็กที่ตับอ่อนเริ่มพังดูที่คอ
เป็นยังไงคะ
จะมีคล้ายๆปลอกคอดำเลย เด็กที่เริ่มอ้วนหน่อยดูที่ปลอกคอหลัง
อ๋อ
อ๋อที่แบบคอดำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับ
อะฮะ
ตรงที่เหมือนเป็นรอย
เด็กคอดำถูยังไงก็ไม่ออก
อ๋อ
อันนี้คือตับอ่อนของเขาแย่แล้วเขากำลังจะเป็นเบาหวาน
ครับ
ๆอ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ลองเช็คเช็คสิ
เช็คนิดนึง
มีลูกมีหลานนะลองดูที่คอ
ครับ อืม
ครับผม
ฉะนั้นวันนี้การรับประทานอาหารที่ถูกต้องเนี่ย คุณหมอครับ ถ้าจะให้แนะนำ
เขาเรียกว่าทานเจสำหรับเบาหวานนะครับ
คนเบาหวานทานเจได้ไหมคะ
ทานได้ครับ คนที่เป็นเบาหวานคุณสามารถทานเจได้
เจได้ เจได้นะครับ
ค่ะ
คุณกลับไปสู่ยุคที่ว่าทำไมต้องทานเจกลับไปสู่ยุคที่ว่าทานเจ
อือฮึ
เพื่อหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์เนื้อสัตว์ต่างๆ คุณทานเจในสภาพของผัก
อืมผัก
เห็นเลยว่าเป็นผักผักนะครับ
ค่ะผักจริง
ผักจริงๆ
ได้เรื่อง ได้เรื่องจุดประสงค์หลักๆ และจุดประสงค์สำคัญของ
ครับ
ๆค่ะ
การรับประทานเจด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
คุณทานไปเป็นผักคุณไม่ได้ทานเป็นเนื้อที่
ปรุงแต่งมา
ซึ่ง คือก็กิเลสอีกอะ
อืมอืมอืม
คุณจะเอาอร่อยไปไหนอะคุณนี่คุณทานเจนะครับ
เออ
ค่ะ
เออ
ครับผมอ่ะเสร็จแล้ว
ผัก
ผัก
นะครับ
ผักเนี่ยผักให้เห็นเห็นเนี่ยจะสุกหรือว่าจะลวกจะทอดอ่า
ผักแนะน
เพราะผักที่เห็นเห็นคุณมีไฟเบอร์อยู่ข้างในแน่นอน
ไม่เป็นไร ครับ
ำค่ะ
ไฟเบอร์ที่ผมบอกล้างดีท็อกซ์ส่วน
อืม
ค่ะ
ต่างๆที่มันค้างอยู่
ครับ
และผักนะครับซึ่งเป็นวันไหนก็ตามที่คิดว่าเอ้ยไปทานกับเพื่อนหลีกเลี่ยงไม่ได้มีแต่ไอเนื้อสัตว์จำลองเต็มไปหมดเลย
ครับ
<laughs>
นะครับทำยังไง ทานผักขมๆครับมีผักหลายอย่างที่ลดน้ำตาลได้
อ๋
เอ
อ่า
อ
อ
เรา
ที่มีรสขมเหรอคะ
ใช่ครับ
มะระ
มะระขี้นก
ครับ
ตัวนี้เด็ดสุดสะเดาน้ำปลาหวาน
โอ
โอ
ผมอนุ
้
้
ญาตให้ทานกับน้ำน้ำปลา
มัน
น้ำปลา
หวานที่เป็น
สู้กันได้
หวานได้เลย
น้ำตาลมันสู้ได้
มันสู้กันได้
โอ้
ไปสะเดาสู้ได้
ผมชอบเลย
นะครับ
แต่
ช่วย
ฮะ
น้ำปลาไม่ได้นะ
ตับอ่อนหน่อย
อ่า
นะครับผักขมทุกชนิดนะครับที่ทานแล้วมันรู้สึกเอ๊ะขม
มีรสขม
เราจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆสะเดาทานไม่ได้ทานยังไงก็ขม
ครับ
ค่ะ
มองปู่ย่าตายายทำไมทานกันหน้าตาเฉย
อร่อย กันจังเลย
อ่าฮะ
อ่ะเอนไซม์ในตัวเราครับร่างกายมนุษย์มหัศจรรย์มาก
ครับ
ค่ะ
ตอนเด็กเนี่ย นะครับน้ำดีของเราน้ำดีของตับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารอะไรเราย่อยได้ตอนเป็นเด็กเพราะฉะนั้นไม่ต้องการ กองกำลังเสริม
ครับ
พวกนี้จะบำรุงน้ำดีบำรุงตับบำรุงอะไรทั้งหมดนะครับ
อืม
อ่าฮะ
ค่ะ
อาหารลดขมแต่เวลาเปลี่ยนไปนะครับน้ำดีของผู้ใหญ่
ครับ
ไม่เหมือนน้ำดีตอนที่ยังเป็นเด็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำดีในผู้ใหญ่กระพ้องกระแพงตับเริ่มอยู่กับเรามา
อืม ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปี
เริ่มนานขึ้น
อ่าฮะ
ร่างกายเราเปลี่ยนเอนไซม์ครับจากลิ้นที่รับรสขมแล้วมันขม
ครับ
กลายเป็นลิ้นที่รับรสขมแล้วมันหวาน
เออมิน่าล่ะ
เอออ๋อเปลี่ยนไป
ครับผม
ถึงกิน
เด็กๆไม่
เปลี่ยน
คล่องกันเลย
ค่อยกินไงเออจริง
เด็กๆกินไม่ได้ขมก็คือขมจริงๆ
จิตเดียวขม
ๆครับ
เขาขมจริงๆ
แล้ว
ครับ
อืม
แต่ผู้ใหญ่ทานแล้วอร่อยหวานจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่าไปบังคับเด็กที่วัยยังไม่ถึง
อ๋
ครับ
เขาขมจริงๆครับขมจากใจเลยครับ
อ ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าแกล้ง
โอ้แต่ผมก็กินขมด้วยแต่ผมทนได้
ไม่ได้แกล้ง
อ๋อ
ผมยังเด็กอยู่
อ่ะมีให้ทานผักจริงๆแล้วก็
<laughs> เออ
ทานผัก
ผักที่
ทานผัก
จริงๆ
มีรสขม
จริง
ผักที่มีรสขมครับถ้าถ้ามื้อไหนก็ตามนะครับเลี่ยงไม่ได้
ค่ะแล้วมีอะไรอีก ค่ะ
ให้ทานผักมีรสขมคู่กันเพื่อไปเสริมการทำงานของตับและตับ
ๆ ครับ
อืม
อ่อน
ค่ะ
อือฮึ
ย่อยแป้งมหาศาลจำนวนขนาดนั้นย่อยน้ำตาลขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
น้ำมันพืชครับ
อืม
กรุณาเลยครับกรุณาเลยน้ำมันพืชกรุณาใช้แบบ virgin ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
virgin ก็คือคั้นมาแล้วสดๆอย่างนั้นแหละน้ำมันพืชทุกชนิดนะครับ
ผ่านความร้อน
จะต้อง อ่าเขาเรียกว่าจะต้องไม่ผ่านการปรุงแต่ง
ครับ
ค่ะ
น้ำมันพืชจะหืน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาบีบเวลาหีบเวลาอะไรออกมาแล้วอยู่ได้ไม่นาน
ครับ
ค่ะ
อย่างมากอาทิตย์เดียวตอนเปิดสัมผัสอากาศแล้วมันจะเริ่มหืน
ก็จะไปแล้ว
มันมันจะไปหาได้จากไหนครับคุณหมอ เออ
อันนี้ผมทิ้งไว้ให้คิด
เออ นั่นน่ะสิ
<laughs> นะครับเพราะว่าผมกำลังจะบอกว่าน้ำมันพืชทุกอย่างที่ขายกันในท้องตลาดตอนนี้
นั่นน่ะสิ ครับ
เก็บได้นานเชียว
ผ่านการ hydrogenase มา
อา
คุณเปิดไว้เป็นปีก็ไม่หืน
ค่ะ เออ
ใช่
เพราะว่าเราใช้ไฮโดรเจนยิงเข้าไปในโมเลกุลที่
จริง
ครับ
ที่ยังเป็นช่องว่างอยู่
ของพืช
ครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งธรรมชาติไม่มี
ครับ
น้ำมันพืชจะต้องทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ถึงจะได้หืน แล้วร่างกายมนุษย์รู้จักย่อยได้เพราะเราเป็นสัตว์กินพืช
อะฮะ
อืม
การที่พืชอยู่ในธรรมชาติจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนทำให้พืชมันหืน
ครับ
มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ตั้งแต่โบราณโบราณมาถึงปัจจุบัน
ครับ
ร่างกายมนุษย์มีระบบย่อยแต่เมื่อ
อืม ค่ะ
อืม
ไหร่ก็ตามน้ำมันพืชไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจน
ครับ
ในธรรมชาติไม่มี
ค่ะ
ครับ
ระบบย่อยของมนุษย์ไม่รู้จัก
อืม
อืม
ไม่รู้จักเอาออกไม่ได้
ครับ
อยู่ไหนล่ะ
ขจัดไม่ได้ ขับไม่ได้
อยู่ที่เดิม
ใส่ในเส้นเลือดอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
ทุกน้ำมันพืชที่เข้าไป ทุกน้ำมันพืชดัดแปลงที่เข้าไปในร่างกาย
ค่ะ
อะฮะ
สะสมไว้ในเส้นเลือด เพราะเส้นเลือด
อ๋อ
โอ้โฮ
ของมนุษย์มีร่างมีพื้นที่เยอะที่สุดในทุก
ครับ
ค่ะ
อวัยวะนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกน้ำมันพืชตัวนี้ร้ายแรงขนาดไหน
ครับ
ร้ายแรงขนาดกฎหมายอเมริกาในบางรัฐ ถ้าสินค้าไหนมี trans fat ยกออกจาก shelf คุณวางบน shelf ผิดกฎหมาย
ห้าม
อา
ทำอันตรายกับร่างกายมนุษย์มหาศาล
ครับ
คน
อืม
อยู่ๆจากคนดีๆกลายเป็นคนเป็นโรคหัวใจกันเกือบทั้งประเทศอเมริกา
โอ้โฮ
จากน้ำมันพืช
อ๋อ
trans fat ครับ
โอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายรัฐเอาออกให้หมด trans fat ต้องไม่มี
อะฮะ ครับ
trans fat ก็คือน้ำมันพืชที่คุณวางเห็นอยู่ทุกวันนี้แหละ
อะฮะ ก็
เห็นกันทั่วไป
คุณ คุณก็คิดเอาเองนะครับ
ถูกต้องครับผมก็ไม่อยากบอกอะไรมากกว่านี้
คุณก็คิดเอาเองว่าคุณจะไปหาจากไหน
ค่ะ
ครับ
นะ สองส่วนสำคัญเลยจริง ๆ แล้วก็สำคัญที่สุดด้วยนะครับ
ถูก
น้ำมันหลีก
แป้ง
ต้องครับ
เลี่ยง
และน้ำมัน ฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
วันนี้จริง ๆ แล้วถ้า ถ้าหากว่าเป็นต้มจืด
โอ้โห นั่นสุดยอด
โอ้
น้ำ
นะครับ
หรือว่าเอาไปลวก
ใสๆนะ
เอาไปต้ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
สลัดน้ำใสหรือว่า
ง่ายๆไม่ต้องปรุง
กิน
น้ำพริกผักจิ้มธรรมดาที่
เยอะ
ครับ
ไม่มีกะปิ เรามีหลายอย่างนะ ถ้าพูดกันจริง
อะฮะ
ๆแล้วอะ
เต้าเจี้ยวทำได้เห็ดก็ได
โอ้ย เยอะแยะหมดเลย้
ผมทานมังสวิรัติ
นะครับ
ผมก็หาทานได้ง่ายครับ
ผักสดจิ้มกับน้ำพริก นี่มันสุดยอดของอาหารแล้วครับ
สุดยอดแล้ว อาหารไทย
คุณย่าคุณปู่ คุณตานะครับ
กินกันทุกมื้อด้วย
ครับ
น้ำพริก จิ้มน้ำพริก เอ่อ น้ำ เอ่อ ผักผัก
ผัก
ครับ
ผักต้ม ผักสดเนี่ยนะ จิ้มน้ำพริก ยังไม่พอ บางทีบางวันไปได้ ได้ปลานะครับ เอามาทอด
ครับ
เอามา เอามา เอามาย่าง
ลวก
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าปลาย่างครับน้ำพริกต้องปลาย่าง
ปลาย่างเงี้ยนะโอ้โฮแบบแข็งแรงจังเลย
ช่วยได้เลย
ถูกต้องครับ
ง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละ
โรคไม่มีเลย เออ แต่ปัจจุบันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะไปหมด อ่า ฉะนั้นวันนี้นะครับ เรื่องของการกินเจ คุณผู้ชมก็คงจะได้มุมมองความคิดหมอต้นเนี่ยแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ คือเขาเรียกว่าปฏิวัติแนวทาง ปฏิวัติความคิดของหลายคนที่คิดในรูปแบบหนึ่งนะครับแต่
ครับ
อืม
จริงๆมันมีประโยชน์มากนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมชอบแนวทางของหมอต้นนะ ผมว่า
ใช่
วันนี้เนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิตอย่างนี้ เราอย่าไปใช้ชีวิตตามกระแสที่สังคมมันพาไป
มากไป
แล้วคุณจะเป็นอย่างไรล่ะ
อืม
วันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นมากขึ้น อย่างหมอต้นบอก ห้าสิบห้า หกสิบ เริ่มเป็นเบาหวาน แต่เดี๋ยวนี้เด็กยี่สิบมาแล้ว
ยี่สิบต้นต้น
ยี่สิบมาแล้วครับเบาหวาน
โอ้โห
ไวมาก
เริ่มมาเนี่ยยี่สิบ
อันนี้ไม่ไหว
ไป
กว่าแล้วครับ
ไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
ไม่ควรครับ
ไม่ควร
<chuckles>
อ่ะ อยากจะมีชีวิตยืนยาว อยากจะมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีไปด้วยนะครับ ควบคู่กับการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างดีๆนะครับ ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ แนวทางนี้ ซึ่งเราพบหมอต้นได้ทุกวันจันทร์
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่ออีกหลายเรื่องเลยน่าสนใจมาก
นะฮะหมอต้นมาอีกเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวต้อง ไอ้เรื่องนี้นะกินน้อยอยู่นานเนี่ยนะน่าสนใจมากเหมือนหนังสือที่หมอต้นเขียนเนี่ยนะ
นะ ค่ะ
วันนี้หนังสือไปหาซื้อได้ที่ตามตามร้านมีนะฮะ
ซีเอ็ดครับตามร้านขายหนังสือชั้นนำทุกที่มีหมด
ชั้นนำ มีหมด
อ่ากินน้อยอยู่นานรับกำจัดโรคนะฮะสองเล่มนะครับ
เลยครับผมออกมาห้าไตเติลแล้ว ครับผม อ่าแล้วก็มีปาฏิหาริย์สมุนไพรชุบชีวิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
โรคเบาหวานรักษาได้ง่ายนิดเดียวนะครับ
อ่า
แล้วก็โรคสตรีนะครับโรคตกขาวประจำเดือนเนื้องอกมดลูก
อ๋อ
รักษาได้ง่ายนิดเดียวห้าปกครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว
โอ้โหเยี่ยมเลย
ห้าเล่มห้าเล่ม
ก็ลองลองไปหาชื่อของหมอต้นนิพันธ์พงศ์พานิชก็ได้
ลองหากันได้ ค่ะ
ไปที่เชลฟ์หนังสือแล้วก็บอก
ถามพนักงานเขาได้เลยนะคะเขาหาให้ได้
นะฮะผู้เขียนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับหมอต้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
ช่วงนี้พัก